นี่คือสรุปสั้นๆ ในหัวข้อการบันทึกบัญชีเมื่อมีการส่งคืนสินค้าครับ คือสมมุติว่าคุณขายของอยู่ แล้วมีลูกค้าส่งของคืนมา ของมันก็กลับเข้าสต็อกใช่ไหมครับคำถามก็คือ แล้วเราจะลงบัญชียังไง เรื่องนี้เบสิกแต่สำคัญมากนะ เพราะมันกระทบกับตัวเลขสินทรัพย์ของบริษัทคุณเต็มๆเลย เอาล่ะ ประเด็นแรกเลย ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า ระบบบัญชีที่เราพูดถึงเนี่ยคือระบบ Perpetual นะครับ ซึ่งมันจะคอยอัปเดตสต็อกสินค้าของเราแบบ real time เลย ทุกครั้งที่ของเข้าออก ประเด็นที่ 2 ทีนี้พอมีของถูกส่งคืนกลับมา มันก็แปลว่าสินค้าในสต็อกของเราเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ และสุดท้าย ดังนั้นตามหลักการบัญชีแล้วเนี่ย เราก็ต้องบันทึกให้มูลค่าสินค้าคงเหลือมันเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งวิธีบันทึกก็คือ เราจะลงบัญชีทางฝั่งเครดิต ในบัญชีสินค้าคงเหลือครับผม สรุปก็คือในระบบ Perpetual เมื่อมีของตีกลับเข้ามา เราจะบันทึกเครดิต ที่บัญชีสินค้าคงเหลือครับ